สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้นะคะ เป็นวันที่ ฝนตกชุ่มฉ่ำโบ๊ทนึกว่าจะไม่ได้ออกมานั่งคุยข้างนอกแล้วเนี่ย เพราะว่าโบ๊ทต้องการแสงธรรมชาตินะคะ เพราะโบ๊ทต้องสวยแบบธรรมชาติ คุณผู้หญิงทุกคนนะ ไม่ว่าคุณจะเป็นสาวน้อย สาวเรือน้อยนะ แล้วคุณก็ติดต่อผู้ชายนะ เพราะว่าอยากจะได้แฟน อยากจะได้คู่ชีวิตนะคะ ทางออนไลน์ เป็นชาวต่างชาตินะ ไม่ใช่เน้นคนไทยนะ ไม่เน้นคนไทยนะ ช่องนี้เน้นคนต่างชาตินะ สายฝอนะ แต่ฝอเนี่ย ก็ แล้วแต่ว่าใครจะเรียกไงว่าใครคือฝอใช่ไหม ที่เห็นชัดๆคือไม่ใช่คนไทยนะ ชาติไหนก็แล้วแต่ คุณมีความคิดว่าคุณน่ะติดต่อกับผู้ชายโดยที่คุณไม่เคยเจอกันปะแหมกันตัวเป็นๆนะ ไม่ว่าจะเป็นติดต่อทางแชท ด้วยข้อความ หรือติดต่อทางโทรศัพท์พูดคุยกันแล้ว หรือติดต่อทาง Skype หรือติดต่อทาง แอปทางเว็บใดๆก็ตามที่สามารถจะเห็นหน้าได้ด้วยคุยกันได้ด้วยเห็นตัวเห็นทางกล้องได้ด้วยก็แล้วยกเว้น เจอตัวกันเป็นๆปะแหมจับต้องได้ยกเว้นนะคุณก็ มีความรู้สึก มันเกิดขึ้นได้ไม่ผิดไม่ผิดมีความรู้สึกรักนะรักเลยนะพูดว่ารักเลยนะฉันรักเขามากเขาก็รักฉันมาก โดยที่คุณไม่รู้หรอกว่าเขารักฉันมากจริงไหมแต่คุณรู้ว่าตัวคุณเองอะรักเขามากก็มาถึง กรณีที่ ผู้ชายบอกคุณว่า เขารักคุณมาก แต่เขาทำงานยุ่ง เขา มีภาระนั่นนี่นู่นสารพัดไม่สามารถที่จะเดินทาง มาหาคุณได้ที่ประเทศไทยเอาประเทศไทยแล้วกันนะไม่พูดถึงว่าผู้หญิงที่อยู่ประเทศอื่นแล้วกันนะ ที่ประเทศไทย อยากให้คุณน่ะ ไปหาเขา ก็มีอีกสิ่งหนึ่ง คือ โดยที่เขาจะไม่ออกเงินใดๆให้เลย คุณรักเขาไง คุณก็ต้องไปหาเขา แล้วคุณก็ต้องออกเงินเอง บอกเลยว่าใครที่คิด จะไปนะคนที่ไปแล้วอันนี้ไม่รู้ตัวใครตัวมันนะ ใครที่คิดจะไปตามที่เขาพูด เพราะฉันรักเขาไงแล้วเขาก็รักฉันไงก็ฉันเชื่อว่าเขารักฉันส่วนตัวฉันฉันรู้ว่าฉันรักเขาไง ฉันก็จะไปไงเพราะฉันน่ะคิดถึงเขาเหลือเกินไม่ได้เจอกันเลยนะแล้วไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะได้เจอกันเพราะผู้ชายบอกว่ายุ่ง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 แล้วคุณก็เชื่อเขาตามที่เขาบอกไง คุณก็ตัดสินใจว่าฉันจะไปละเราไม่พูดถึงว่าเราขอวีซ่าได้ไหมเราพูดถึงนะเอาเป็นว่าคือจะเดินทางไปได้แล้วกัน โดยที่เขาไม่ออกเงินให้คุณเลยอ่ะคุณต้องแปลงคุณเองอ่ะ หยุดไว้เลยหยุดความคิดไว้เลยนะ คือคิดได้แล้วกันอะให้คิดแต่อย่าทำเป็นอันขาด มันอันตรายนะคุณมันอันตรายแล้ว ถ้าคุณไปสมมุติ คุณไปถึงปุ๊บ ก็อาจจะแฮปปี้กันตั้งแต่แรกๆเจอหน้ากันใหม่ๆก็เป็นไปได้ผู้ชายเขาก็ดีพออยู่กันไปอยู่ไปอยู่กันไปปุ๊บผู้ชายเกิดเปลี่ยนใจไงไม่รับผิดชอบไม่ใดๆทั้งสิ้นอ่ะ แล้วคุณก็จะไปฟูมฟายว่า ก็ฉันรักเธอแล้วเธอบอกเธอรักฉันฉันก็มาหาเธอนี่ไงผู้ชายก็จะบอกว่ามันเรื่องของเธอไงเพราะเธอเป็นคนมาเอง <laughs> งานเข้าไหมอะงานเข้าเพราะฉะนั้น มีความรู้สึกได้ไม่ว่ากันแต่โบ๊ทเคยพูดไว้แล้วว่าคุณติดต่อกับ คนทางออนไลน์อ่ะคุณไม่เคยเจอตัวเป็นๆถึงแม้ว่าคุณจะพูดคุยกับเขาทางโทรศัพท์หรือทางใดก็ตามแล้วก็เห็นกล้องกันคุณจะทำอะไรกันลึกซึ้งแค่ไหนเรื่องของคุณเลยนะ แต่คุณไม่เคยเจอตัวเขาอ่ะ คุณจะไปรักเขาอ่ะ มันต้องคิดเยอะๆคุณไปรักคนที่คุณยังไม่เคยเจอยังไม่เคยใช้ชีวิตด้วยกันดูกันพฤติกรรมใดๆที่เห็นกันอ่ะเพราะคนที่เขาเจอกันใช้ชีวิตด้วยกันเห็นพฤติกรรมกันอ่ะ ยัง ไปกันไม่ได้เยอะแยะอ่ะ นะแล้วเนี่ยต้องมาแบบเสียเงินในการเดินทางอันนี้ไม่ได้โดนหลอกว่าเหมือนกับสแกมเมอร์ที่เขาหลอกให้โอนเงินไปให้อันนี้คือเสียเงินเพื่อจะเดินทางไปหาเขาด้วยตัวเองพอไปถึงแล้วเนี่ยมันมีเหตุการณ์ที่เป็นไปได้ไงว่า เขาเทคุณ คือถ้าไปแล้วเขาไม่เทคุณมันก็โชคดีไปจะบอกว่าไม่ไปอ่ะดีที่สุดนะคุณอย่าเสี่ยงถ้าเขารักคุณชอบคุณจริงอ่ะไม่มีเวลา เขาก็จัดเวลาได้ละคุณอย่าไป ทุ่มตัวเองให้กับคนที่ยังไม่เคยเจอตัวกันจะยังไม่ได้รู้จักยังไม่ได้ศึกษากันในการพบกันใช้ชีวิตทำกิจกรรมด้วยกันเลยอ่ะอย่าเด็ดขาดนะอันตรายมากๆนะ วันนี้มาคุยกันเรื่องนี้เรื่องเล็กๆน้อยๆสั้นๆเรื่องเดียวแล้วเดี๋ยวคราวหน้า จะคุยเรื่องอื่นๆให้ฟังอีกไปเรื่อยๆแล้วกันนะโปรดแนะนำให้กับทุกคนถ้าคุณ อยากจะฟังคำเตือนจากผู้ชายฝอเองนะเขาพูดไทยได้เขาเป็นลูกครึ่งฮอลแลนด์ไทย แต่เขาดูเป็นฝรั่งมากกว่าไทยอ่ะ ชื่อน้องภูมินะคะช่อง We Talk by ภูมิโบทไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียหรือรู้จักเขาเป็นพิเศษหรือส่วนตัวใดๆนะโบทก็รู้จักเขาใน YouTube เนี่ยแหละก็ดูเขาฟังเขา เขาพูดและเตือน ดีสำหรับผู้หญิงไทยเลยเนี่ยดีมากๆคุณไปฟังได้นะในความคิดของผู้ชายนะ ส่วนใหญ่คนที่ดูช่องเขาก็จะเป็น เด็กๆวัยรุ่นอายุ 10 กว่า 20 กว่า แต่ผู้ใหญ่ไม่รู้เหมือนกันว่ามีไหมนะ แต่โป๊เนี่ยก็ผู้ใหญ่แล้วอะซึ่งพอไปฟังแล้วเขาพูดในสิ่งที่โป๊ก็แนะนำหลายๆคนอยากให้ทุกๆคนที่ หลงคิดฝันมโนด้วยตัวเองนะไม่ใช่หลงผิดนะเราไม่ว่าคุณหลงผิดคุณไม่หลงผิด <laughs> มันเกิดขึ้นได้ไงนะ เตือนกันไว้ทำหรือไม่ทำพิจารณาให้ทวนทีทวนทีทวนทีไปละบ๊ายบาย สวัสดี บาย